ไปเอาลุกโอ้โหลั่น เอา ในเตาเขาแบบจบ ไม่ก่อนสองตัวเลยเฮ้ยมันเนี่ยเว้ย กูล่าหมดได้ไหม นี่ วิ่งเอาอีกแล้ว ยัง ยังเบิดยัง โอ้ยกา เดี๋ยวคนน้ำใหญ่นะ ได้กินไปง่ายเลย ไปเอาลุกโอ้โหลั่น
มีหลายคนที่ยังไม่รู้วิธีการใช้นะคะโอโซนรถตัวนี้ ซึ่งวิธีใช้ก็ง่ายมากๆเดี๋ยววันนี้พี่เมย์จะมาบอกแล้วกันนะคะ แล้ววันนี้พี่เมย์ก็จะแนะนำโอโซนตัวนี้เลยค่ะที่พี่เมย์ใช้อยู่เป็นประจำเลยเขามีหลายกลิ่นให้เราเลือกมากๆ แล้วตะกร้านี้นะคะ ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เมย์จะเลือกเป็นกระป๋องสีชมพูแล้วกันนะคะ ส่วนสีและกลิ่นนะเราสามารถเลือกได้เลยค่ะ วิธีใช้อย่างแรกเลยนะคะ ก็ให้สตาร์ทรถของเรานะคะสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ค่ะ แล้วก็กดตรงที่พี่เมย์กดตรงนี้ค้างไว้นะคะพอล็อกเรียบร้อยแล้วมันจะมีสเปรย์พ่นออกมาเราก็เอาไว้ในรถได้เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยปิดรถไว้เลยจนกว่าสเปรย์จะหมดกระป๋องตัวเนี้ยจะช่วยดับกลิ่นนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ครั้งแรกนะคะ ภายในรถของเราก็จะหอมสดชื่น ถ้าใครไม่อยากเสียเงินแพงๆ ไปเข้าสปาอบลงอบรถโอโซนโอโซนทำได้เองที่บ้านเลยค่ะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าของคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะตะกร้านี้นะจะเป็น สอง แถม หนึ่ง เพื่อนๆจะได้ไปถึง สาม กระป๋องเลยค่ะ
หมดจริงโดนไอ้นี่ที่แต่ยื่นต้องมาไว้ ไม่เทวันอาไปกดกรอบทองนะแต่ยัง อ๋อมันไม่ แต่อย่าไปอย่าอย่าไปยกเลิกนะ คือไอ้ไอ้ที่ถูก เดี๋ยวก็ตกใจเดี๋ยวก็ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นแบบดังเนี่ยระยะไกลจะเลือกที่ไหนมาวิ่งผมก็เจอคนมา เออมันต้อง อยู่ในห้องใหญ่นะ ดูยูทูบไปถามใครมา ต่อก่อนหนึ่งเอา